เริ่มพูดอังกฤษง่ายนิดเดียวกับครูพี่ณะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการฝึกเชื่อมเสียงในภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งคนไทยหลายๆคนก็จะไม่คุ้นกับมันเลย เสียงที่ออกมาก็จะเป็นเสียงที่แปลกและแตกต่างออกไปจากที่เราได้เคยเรียนรู้ อย่างเช่น เวลาคุณอ่านนะคะ หรือประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณ ความรู้ชุดเดิมของคุณอาจจะเป็น get it แต่เวลาเสียงที่เขาเชื่อมกัน มันจะสร้างเสียงที่แตกต่างกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูพื้นฐานกันนะคะ พื้นฐานง่ายๆ หลักการง่ายๆของมันก็คือ เสียงที่เชื่อมกันนะคะ ระหว่างคำหน้ากับคำที่ตามมานั่นเอง คุณลองสังเกตดูนะคะ คำที่นำหน้าจะลงท้ายด้วยพยัญชนะนะคะ และคำที่ตามมาจะขึ้นต้นด้วยสระ สระมีอะไรบ้างนะคะ สระก็จะมี A E I O และ U นะคะ ซึ่งเสียงในภาษาไทยจะเป็นออ่างนั่นเองนะคะ ต้องเป็นเสียงออ่างนะคะ และเวลาเชื่อมนะคะ เราทำสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ เราทำสัญลักษณ์สะพานโค้งนะคะ เชื่อมเขาไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าเสียงเขาเชื่อมกัน ต่อจากนั้นนะคะ คุณทำแบบนี้ค่ะ คุณก็แกะเอาเสียงภาษาไทยนะคะ หรือว่าตัวอักษรแทนอย่างเช่นอันนี้ T ใช่ไหมคะ ก็แทนด้วยทอทหาร หรือดอเด็กนะคะ และ it นะคะ คุณก็เขียนเต็มก็ได้แบบนี้นะคะ it และคุณลบออ่างเสียงหลักค่ะ เราลบออ่างเสียงหลักและใส่ทอทหารเข้าไปแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงตรงนี้นะคะ เสียงตรงนี้ระหว่างระหว่างเขาตรงนี้ เสียงก็จะเป็น tit หรือ did นะคะ ใน American accent นะคะอย่างนี้ tit หรือ did แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ออกเสียงรวบกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น get it get it หรือ get it get it นะคะ ใน British accent นะคะ เราก็เปลี่ยนนะคะ จากอ่านเป็น get it แบบนี้มาเป็น get it หรือ get it แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ ถ้าคุณชอบฝั่งอเมริกันนะคะ เสียงก็จะเป็น did ถ้าคุณชอบฝั่ง British ก็จะเป็น tit นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในคำอื่นๆนะคะ คุณจะได้มีประสบการณ์ ทีนี้เรามาดูนะคะ โอเค คำว่า get it นะคะ ก็คือ เข้าใจไหมนะคะ ส่วนมาดูอันนี้เหมือนกันไหมคะ อันนี้ก็ got ใช่ไหมคะ จบด้วย t ทอทหารเชื่อมนะคะ it นะคะ จะเป็นทอก็ได้นะคะ หรือดอก็ได้ โอเค นะคะ และ it นะคะ ตรงนี้ it เราก็ลบออ่างเสียงหลักนะคะ ใส่ทอทหารหรือดอเด็กเข้าไป เสียงตรงนี้ก็จะเป็น tit tit หรือ did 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 นะคะ คุณซ้อมงี้ คุณซ้อมเสียงที่มันเชื่อมกันก่อนนะคะ เพราะเราเพิ่งจะได้ยินนะคะ หรือว่าได้มีประสบการณ์การทำเสียงเชื่อมเป็นครั้งแรกเนี่ย เราก็ซ้อมทีละขั้นทีละตอนนะคะ เราก็เริ่มจากซ้อมเสียงเชื่อมก่อน ก็จะเป็น tit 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 หรือ did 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 ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วสเต็ปที่สอง คุณก็มารวบอันนี้ ก็จะเป็น got it หรือ got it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  เห็นไหมคะ เนี่ยเสียงมันจะเชื่อมกันจาก got it นะคะ หรือ got it แบบนี้นะคะ ปรับมาเป็นพูดแบบธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็น got it got it หรือ got it นั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ โอเค ขออนุญาตลบนะคะ ตรงนี้ ทีนี้มาดูค่ะ look ใช่ไหมคะ look จบด้วย k นะคะ เชื่อมด้วย at นี้ k เสียงอะไรคะ คอควาย คอควายและ at นะคะ เราทำแบบนี้ เสียงเชื่อมกัน k k นะคะ และ at นะคะ ลบออ่างเสียงหลัก ลบออ่างเสียงหลักนะคะ และใส่คอควายเข้าไปแทนนะคะ เสียงตรงนี้เป็น cat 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 โทนนะคะ โทนให้เป็นตามเสียงที่สองเนี้ย ถ้าเราออกเสียง at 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 แบบนี้ใช่ไหมคะ เสียงเวลาเราอ่านตัวเนี้ย ถ้าเป็นภาษาไทยเสียงมันจะเป็นโมโนโทนใช่ไหมคะ มันจะเป็น cat นะคะ cat แบบนี้นะคะ เพราะเราอ่าน cat แบบนี้ใช่ไหมคะ เสียงมันก็จะฟังดูธรรมชาติมากกว่า เพราะฉะนั้น อ่ะ โอเค เราซ้อมเสียงหลักก่อน แล้วก็ซ้อม cat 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 พอเราเข้าปากคุ้นหูแล้วนะคะ เราก็มาซ้อมตัวนี้ look at Look at look at look at เห็นไหมคะเนี่ยเราก็ซ้อมซ้ำๆให้มันเข้าปากคุ้นหูนะคะเราต้องอาศัยการทำซ้ำหลายๆครั้งนะคะเวลาที่เราจะเปลี่ยนสู่สิ่งใหม่นะคะอาศัยการทำซ้ำนะคะบ่อยๆนั่นเองเนี่ยคุณก็ซ้อม look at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  แบบนี้นะคะโอเค อันนี้นะคะ แปลว่ามองไปที่ อ่ะมาดูคู่ต่อไปค่ะ โอเค move นะคะ v e นะคะเสียงเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยจะถ้าถ้ามี e ตามท้ายนะคะเสียงตรงนี้จะเป็นเสียงหลักนะคะตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นงานเขียนเฉยๆนะคะแต่ตัวเสียงจะมาอยู่ที่นี่นะคะ ตัว e ไม่มีเสียงนะคะ ก็ เสียงเขาก็จะเป็น f นะคะ v f แบบนี้พอเป็น v f ใช่ไหมคะแต่เราใช้ภาษาไทยแทนเป็น for fun นั่นเองนะคะและเชื่อมกัน ตรงนี้เสียงเชื่อมอ๋อ sorry นะคะตรงนี้ กับ on เชื่อมที่ on ใช่ไหมคะโอเค เราก็ มาใส่ เราก็มาเขียนภาษาไทยนะคะ คุณทำแบบนี้นะคะจะได้เห็นภาพนะคะแล้วก็เข้าใจมันมากยิ่งขึ้นเวลาที่คุณดูคลิปของครูพี่ณะนะคะคุณก็เขียนคำศัพท์ลงไปก่อนแล้วก็ลองทำดูแบบนี้ไว้ซ้อมเองด้วยนะคะ โอเคเราก็ลบออ่างเสียงหลักค่ะ พอเราลบออ่างเสียงหลักเราใส่อะไรคะ ใส่ for fun เข้าไปแทน เพราะฉะนั้นเสียงตรงนี้ที่เชื่อมกัน เสียงที่เชื่อมกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น fawn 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 ก็คืออันนี้เห็นไหมคะ fawn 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 โอเคเราซ้อมซ้ำๆนะคะให้ซ้อมเสียงที่เชื่อมกันก่อน fawn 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 เสร็จแล้ว เรามาซ้อมคำคู่ค่ะ move on move on เห็นไหมคะ move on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  นะคะเราซ้อมแบบนี้ นะคะโอเค คำนี้ก็คือไปนะคะเคลื่อนที่ต่อไป move แปลว่าย้ายเคลื่อนที่นะคะ move on นะคะหลายๆคนอาจจะคุ้นนะคะหรือว่าเคยได้ยินว่าโอเค เอ่อฉันเสียใจกับเรื่องนั้นไปแล้วฉันคิดว่าฉันควรจะ move on เห็นไหมคะอันเนี้ยเสียงนะคะเวลาที่เขาพูดด้วยกันเนี่ย มันจะไม่ใช่ move on เห็นไหมคะมันจะเป็น move on move on move on เวลาที่เราพูดภาษาอังกฤษนะคะแต่ในบริบทไทยก็ใช้ได้ค่ะไม่เป็นไรเราก็พูดเป็น move on move on อย่างนี้ก็ได้นะคะแต่เวลาที่เราต้องพูดใน พูดกับคนต่างชาติดีกว่า หรือพูดภาษาอังกฤษเลยนะคะ เพื่อการสื่อสารเนี่ย เราก็จะเป็น move on move on move on แบบนี้ โอเค อ่ะ มาดูคำคู่ต่อไปค่ะ คำจบด้วย m นะคะ เชื่อมด้วย in นะคะ m ก็คือมอหมาเนาะ และ in นะคะโอเค เราลบออ่างเสียงหลัก เราลบออ่างเสียงหลักนะคะ และใส่มอม้าเข้าไปแทนนะคะ เสียงตรงนี้ก็จะเป็น มิน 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 นะคะ เราซ้อมซ้ำๆมิน มิน มิน นะ มันก็คืออันนี้นั่นเอง มิน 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 แล้วเราก็ทำไมคะ มารวบนะคะคำที่เขาคู่กันก็คือ come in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  อันนี้แปลว่าเวลาคุณอยู่ในห้องแล้วมีคนมายืนหน้าประตูใช่ไหมคะ หรือว่ามาเคาะประตูอย่างเงี้ย โอเค เราก็บอกว่า come in เข้ามา come in come in come in เห็นไหมคะ เนี่ยแบบเนี้ย เข้ามาเลย เข้ามาเลยนะคะ โอเค มาดูคู่ต่อไปค่ะ turn n จบด้วย n นะคะ เชื่อมด้วย of นะคะ โอเค of อ่ะ ทีนี้ n นอหนูนะคะ n นอหนู และเชื่อมด้วย of นะคะ เราก็มาลบออ่างเสียงหลัก ใส่นอหนูเข้าไปแทนนะคะ เสียงตรงนี้จะเป็น north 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 คุณอย่าลืมนะคะ หลายคนไม่ชินนะคะ หรือว่าลืมการใส่ f ในเสียง off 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 นะคะ อย่าทิ้งนะคะ เพราะว่ามันสำคัญเวลาที่คุณไปพูดเนี่ย มันอาจจะต้องเชื่อมกับตัวอื่นเนาะ เราพูดให้ชินนะคะ ตรงนี้นะคะ หลายคนก็จะลืมนะคะ ที่จะทำเสียงเขาออกเสียงเป็น off off แบบนี้นะคะ off off นะคะ และเราก็มาเชื่อมกับ n ใช่ไหมคะ เสียงก็จะเป็น north แบบนี้เราก็ซ้อม north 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 นะคะ พอเราซ้อมเข้าปากคุ้นหูแล้วเราก็มาพูดซ้อมคำที่มันคู่กันนะคะ ก็จะเป็น turn off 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 โอเค คำนี้คำคู่นี้แปลว่า ปิดนะคะ ซึ่งใช้กับอะไรคะ เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าพวกเตานะคะ เตาแก๊ส หรือว่าพวกเตาไฟฟ้านะคะ พวกเนี้ยเราใช้ turn off นะคะ ไม่ได้ใช้ open and close นะคะ ลองดูดีๆว่าคำว่าเปิดปิดนะคะ อันนี้แปลว่าปิดเนาะ แปลว่าปิด แต่ปิดกับเฉพาะใช้เครื่องไฟฟ้านะคะ แล้วก็พวกเตานั่นเองนะคะ นี่แหละ โอเค จะได้เอาไปใช้ให้ถูกนะคะ เรามาดูคำคู่ต่อไปค่ะ อ่ะ sheer นะคะ ตรงนี้เนี่ย er นะคะ เสียง er จะเป็น er เสียง sheer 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 แบบนี้นะคะ แต่ละคำนี้คนไทยเราอะไร รู้เลยว่ารู้จักหรือว่าเคยได้ยินกัน ก็คือคำว่าเชียร์นั่นเองนะคะ cheerleader เชียร์ เห็นไหมคะ โอเค อ่ะ เราหยิบภาษาอังกฤษมาใช้ในบริบทภาษาไทยนั่นเอง อ่ะ มาดูนะคะ cheer จบด้วย er นะคะ r เราแทนด้วยรอเรือนะคะ แต่ไม่กระดกลิ้นนะ และเชื่อมด้วย up นะคะ อ่ะ up อย่าลืมนะคะว่าถึงจะเป็น R ที่แทนด้วยรอเรือในภาษาไทย แต่ไม่มีกระดกลิ้นนะคะ ภาษาอังกฤษไม่มีกระดกลิ้นนะนะคะโอเค แต่เสียงมันจะเป็น er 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 นะคะ ในภาษาอังกฤษออก er แต่เวลาแทนเราแทนด้วยรอเรือก็จริงนะคะ แต่ว่าเวลาออกเสียงไม่กระดกลิ้นนะคะ เสียงมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะ เรามาลบออ่างเสียงหลักนะคะ และแทนด้วยรอเรือนะคะอ่ะนะคะ เสียงตรงนี้กลับเป็น rub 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 ตรงนี้นะคะ rub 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 แบบนี้นะคะ มันจะออกเป็นเสียงก้องๆนิดนึงห่อลิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นอเมริกันก็จะดังมากเป็น rap แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นลอลิงล่ะนะคะ ลอลิงก็จะแทนด้วย L นะคะ เท่ากับลอลิงนะคะ ถ้าเป็น er นะคะ r ก็จะแทนด้วยรอเรือแต่ไม่กระดกลิ้นนะคะ และเวลาออกเสียงก็จะมีเสียงก้องมากกว่านะคะ ก็คือ rub rub แต่ถ้าเป็นลอลิงล่ะนะคะ ถ้าเป็นลอลิงอะ ถ้าเป็นลอลิงนะคะ เสียงตรงนี้จะเป็น ลับ ลับ กับ รับ ลับ รับ เห็นไหมคะ ไม่เหมือนกันนะ โอเค อ่ะ แล้วเรามาซ้อมเสียงเชื่อมค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะ rub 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 เสร็จแล้วเรามาซ้อมคำคู่ค่ะ cheer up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  นะคะ โอเค อันนี้ก็คืออะไร ก็เชียร์นั่นเองที่เราใช้กันนะคะ เชียร์ให้กำลังใจนะคะ หนุนใจ นี่แหละนะคะ แต่ว่าเขาใช้คำคู่นะคะ cheer up มาดูคู่ต่อไปค่ะ Hang นะคะ ตรงนี้ ng นะคะ มาด้วยกันนะ สองตัวนี้นะคะ ก็คืององูนั่นเองนะคะ เชื่อมด้วย on นะคะ on เราลบออ่างเสียงหลักนะคะ และใส่งองูเข้าไปแทน เสียงตรงนี้จะเป็นงอน งอน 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 แต่ไม่ต้องดังนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเสียงที่มีความเบามากกว่าเสียงอื่นๆในภาษาอังกฤษนะคะ อย่างเช่น ถ้าเสียงหนักมันจะเป็นเสียง K ที่เราจะได้ยินชัดใช่ไหมคะ เนี่ย พวกนี้จะเห็นไหมคะ มันจะดังกว่า แต่เนี้ยงอน งอน งอน นะคะ มันออกจะขึ้นจมูกหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ อ่า เรามาซ้อมอันนี้นะคะ งอน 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 เห็นไหมคะ มันจะไม่งอนเต็มเสียงเหมือนของเราแบบนี้ เห็นไหมคะ เสียงมันจะครึ่งหนึ่ง งอน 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 drop มันลงไปหน่อยนึงนะคะ อ่ะ ในภาษาอังกฤษเนี่ย เขาก็จะมีความขึ้นลงนะคะ ขึ้นลงหนักเบา หนักเบา เบาหนัก เบาหนัก เบาหนักนะคะ ของเสียงนะคะ แต่ของไทยเนี่ย เราจะเป็น monotone นะคะ monotone ก็คือเสียงเราจะสม่ำเสมอเป็นเส้นตรงนั่นเองนะคะ เนี่ยเสียงเรามันจะเป็น monotone ก็จะมี เขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาติของแต่ละภาษานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเจอในสเต็ปต่อๆไปนะคะ แต่นี้อ่ะเรามาซ้อมก่อน เรามาซ้อมนะคะคำที่เขาคู่กันนะคะ ก็จะเป็นอะไร hang on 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 นะคะ แปลว่ารอสักครู่นะคะ รอ รอ นะคะ hang on อันเนี้ย โอเค คุณก็ใช้พูดได้เลยนะคะ hang on hang on นะคะ รอรอแป๊บหนึ่ง hang on hang on เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูคู่ต่อไปค่ะ Catch นะคะ ตรงนี้เป็นชอชอนะคะ เชื่อมกับ up นะคะอ่ะแต่เราใช้ชอช้างแทน และ up นะคะ up ทีนี้เรามาลบอ้ออ้างเสียงหลักค่ะ เป็นใส่ชอช้างเข้าไป เสียงตรงที่เชื่อมกันเป็น sharp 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 แบบนี้นะคะเนี่ยก็คือตัวนี้นั่นเอง และทีนี้เรามาดูคำคู่ค่ะ catch up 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 นะคะโอเคคำคู่นี้เนี่ยก็แปลว่านะคะตามทัน หรือว่ามาพบปะพูดคุยกันนะคะเนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะโอเค เรามาดูคู่ต่อไปค่ะ Plug อันนี้จบด้วย G ตัวเดียวนะคะ G ตัวเดียวเป็นกอไก่ค่ะ เชื่อมด้วย in นะคะโอเค G ตัวเดียวเป็นกอไก่นะคะ และเชื่อมด้วย in นะคะ in เราลบออ่างเสียงหลักนะคะ และใส่กอไก่เข้าไป เสียงตรงนี้จะเป็นเสียงที่เชื่อมกันนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นกิน กิน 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 นะคะ พอเราซ้อมเข้าปากคุ้นหูแล้วเราก็ย้ายมาซ้อมคำคู่ค่ะ plug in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  เห็นไหมคะ plug in เนี่ยเราเชื่อมเสียงนะคะ เสียงมันจะแปลกจากอะไร plug in แบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น plug in plug in plug in เสียงเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเดียวกัน เชื่อมกันแบบนี้ แต่ถ้าเราพูดแบบเดิมใช่ไหมคะ เราพูดแบบเดิม plug in เนี่ยมันแยกเห็นไหมคะ เสียงมันจะขาดเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีการเชื่อมแบบนี้นั่นเองเนี่ยแหละ และเสียงที่ออกมามันก็แปลกนะคะ ไปจากเดิมที่เราเคยรู้นะคะ ในความรู้ชุดเดิมของเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ ฝรั่งเขาพูดหรือว่าคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะฟังเขาไม่ค่อยเคลียร์นะคะ เพราะว่าเสียงเราไม่ทำไมคะ เสียงเราไม่ได้เชื่อมเหมือนเขาไง เขาพูดเชื่อมเสียงนะคะ เขาพูดเชื่อมเสียงให้เสียงมันต่อเนื่องกันไม่ขาดไม่ขาดแบบนี้ เห็นไหมคะ เขาพูดเสียงต่อเนื่องกัน เนี่ย plug in เดี๋ยวคุณจะไปเจอในชุดต่อไปที่มันเป็นประโยคยาวขึ้นนะคะ อันนี้เราฝึกแบบนี้ไปก่อนให้คุณนะคะ คุณก็ซ้อม plug in plug in plug in นะคะ โอเค อันนี้แปลว่าเสียบปลั๊กนั่นเอง อันนี้คือคำว่าปลั๊กเนี่ยนะคะคำว่าปลั๊ก แต่เวลาบอกว่าเสียบปลั๊กเนี่ย เราก็ใช้อะไรคะ plug in plug in plug in แบบนี้ โอเค มาดูคู่ต่อไปค่ะ chill นะคะ ก็คืออันนี้เราพูดว่าอะไร chill ไง chill chill นี่แหละค่ะ แล้วก็มาเชื่อมกับ out นะคะ chill จบด้วย L นะคะ มาแล้วมาแล้ว L นะคะ ตัวอะไรเอ่ย L อ่ะ L ภาษาไทยเราก็แทนด้วยลอลิงนั่นเองนะคะ คุณรู้แล้วเมื่อกี้นี้ L นะคะลอลิง และอันนี้อะไร out นะคะอ่ะ out out นะคะ เรามาลบออ่างเสียงหลัก เรามาลบออ่างเสียงหลัก แล้วใส่อะไรแทนเอ่ยลอลิง นะคะ แบบนี้ อ่ะ เสียงตรงนี้เป็นเสียงที่เชื่อมกันตรงนี้ เสียงที่เชื่อมกันตรงนี้ L กับ out นะคะ เสียงก็จะเป็นอะไร loud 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 เห็นไหมคะ เราซ้อมงี้ เห็นไหมเสียงมันจะเปลี่ยนไป ถ้าคุณไปสังเกตดูเนี่ยคำนี้นะคะ ไปลองฟังดูถ้าใครได้ยินหรือว่าได้ฟังนะคะ พวกพอดแคสต์หรือว่าเพลงนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ย เสียงตรงนี้มันจะเป็น chill out chill out chill out เห็นไหมคะ chill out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  นะคะ โอเค ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ครูพี่ณะอยากแนะนำคุณคุณก็คือปกติเนี่ยเราชอบลากเสียงใช่ป่ะคนไทยอ่ะเราจะชอบพูด chill out แบบนี้ใช่ไหมค่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าฝรั่งเขาพูดเร็วไงเขาพูดเชื่อมใช่ไหมคะเขาพูดเชื่อมเสียงใช่ป่ะแล้วพูดเร็วด้วยนะคะแล้วพูดเร็วด้วย เพราะฉะนั้นคุณมาเจอครูพี่ณะในคลิปนี้แล้วเนี่ยนะคะ ลองปรับดูนะคะ ออกแค่ chill out สั้นๆพอ chill out Chill out นะคะ ไม่ต้องลากไม่ต้อง chill out แบบนี้นะคะ เพราะฝรั่งเขาพูดเร็วเนาะที่เราฟังไม่ทันเนี่ยก็คือเขาพูดเร็วและเชื่อมเสียงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราทำมันให้เร็วขึ้นนะคะ ปรับให้เร็วขึ้น เรามาเจอกันแล้วลองปรับดูนะคะ วิธีออกเสียงเชื่อมเสียงนะคะ และพูดให้เร็วขึ้นนี่แหละนะคะ ลองปรับดูทำซ้ำๆคุณพูดได้ทุกคนค่ะ โอเค chill out ก็คืออะไรคะ สบายๆนั่นเองนะคะ chill out นะคะเวลาที่พูดเนี่ยเราก็พูดให้เร็วขึ้นอีกหน่อยนึงนะคะค่อยๆปรับเพราะว่าเวลาที่คุณฝึกนะคะ คุณฝึกพูดเร็วแบบนี้ใช่ไหมแต่เวลาไปพูดจริงอะค่ะ ตอนที่พูดธรรมชาติอะมันจะช้าลงอีกนะคะ เราซ้อมพูดเร็ว เราซ้อมพูดเร็วใช่ไหมคะ แต่เวลาที่เราพูดธรรมชาติมันจะ drop ลงหน่อยหนึ่ง speed อะมันจะช้าลงนิดนึงเพราะว่าอะไรคะบางทีเราต้องคิดไงแต่ว่าการฝึกเชื่อมเสียงเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยพูดประโยคยาวๆได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ในคำต่อไป
ครูพี่ณะฝากกดไลค์ Subscribe และนำเทคนิคไปฝึกใช้กันนะคะ